สวัสดีครับพบกับชายขวัญอีกแล้วครับ มื้อนี้ก็ สมเฮ็ดปลา มี ปลานิ่นมาสองตัวพี่น้อง <coughs> ได้ข่าตะไคร้ อย่างละหน่อย ใบกูดหนึ่ง สองตะไคร้ก็สองครับ ข่าอย่างละชิ้น หากินง่ายๆบ้านนอกเฮาครับ อยากกินก็ทำครับลองทำดู ไม่มีอย่างไร มื้อนี้มายังเต่ามา ลองลองดู วันนี้ทุบไว้แล้วครับเตรียมพร้อมไว้เรียบร้อย ใบมะกรูดข่าตะไคร้ เห็บใบมะกรูดใบหนึ่ง ลองเฮ็ดเบิ่งครับมันสิแซ่บบ่ ใบมะกรูด ข่าตะไคร้ คิดอยากกินนะครับเฮ็ดงานเมื่อยๆมากก็ลองมาลองหาเฮ็ดเบิ่ง บ่มีหยังหลายพี่น้องยัดเข้าไป อย่างละตัว ได้ไปแล้วตัวหนึ่ง ใบมะกรูดใส่ไปด้วย ข่าใส่ไปด้วย ใส่ไปนำพี่น้อง ชำแหละเรียบร้อยยัดเข้าไปพอดีพอดีเลย จะได้เมนูหยังกับเบิ่งต่อกันไปครับวันนี้ก็ย่างไปก่อนวันนี้ ย่างจะกินกับส้มตำให้กินหยังวะ โห้ยเกียร์ไปน้อยๆบรรยากาศ อยู่เถียงหน้าครับ อาจสิบ่สะดวกสบายปานใดพี่น้อง คุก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  ว้าบ ขาวขาว เกลือเป็นไงแล้วพี่น้อง จากการเฮ็ดงานก็อยากกินปลาเผาว่ะคิดอยากกินปลาเผาไหมพี่น้อง ใส่เกลือหลายๆเนี่ยจังหน่อย ออกมาขาวๆอะไรพี่น้อง วับไปหนึ่งตัว ครับ แป๊บหนึ่ง เกือบ เกลือ อะไรกินเล็กๆน้อยๆอยู่มาหากินของปลาเบิ่ง เปลี่ยนบรรยากาศ ครับ หันไปทางเดียวกันเลยวะ ปึ๊บอืม อันนี้ก็ออกมาเดินดง ของปลากันนะพี่น้อง ต้องรออีกสักพักเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวอีกจังหน่อยได้ค่อยให้เบิ่งอีก ขั้นตอน เดี๋ยวผมขอสต็อปคลิปไปก่อนจังหน่อย แตนแตนก็ใกล้แล้วพี่น้องเอ้ยดู แรบ มาลบลี่ อยู่เถียงหน้าหน่อยครับ มาหากินปลากินดงกอบ บรรยากาศจะได้พี่น้อง ลมเย็นวีวี มาอยู่ข้างบ่อข้างเถียงนา โอ้ลมเย็นช่วยๆเลย หนีโควิดมาหากินทงกินทา บรรยากาศเป็นจั่งใดพี่น้อง นี่ล่ะก็อยู่ในสวนของพี่บอย ก็มาเพื่ออาศัยมา ขอหลบเพิ่นมาอยู่นำเพิ่นครับ มาหลบลี้เถียงนา หาหาเฮ็ดคลิป วันหยุดจากการเฮ็ดการเฮ็ดงาน วันนี้ก็มาหาเล่น บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศ แดดกำลังตกลมกำลัง เย็นไวๆโอ้ดอกอันนี้ยังได้หลาย พี่น้อง เบิ่งบรรยากาศเป็นจั่งใด เป็นตาอยู่บ่โอ้สดใส แลบ แซ่บหนักเข้ากัน อากาศโอ้ลมเย็นครับพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บรรยากาศดีครับ เบื่อโซฟาก็มาเถียงนาเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้โหลมแรงดีครับ บรรยากาศเป็นจั่งใด ย่างปลาไว้โอ้มื้อนี้ อาจารย์ซ่า กำลังเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ มื้อนี้คือฝนสิตกนี่พี่น้องเอ้ย ลมวู อยู่ มื้อนี้ก็มาหาเล่นทุ่งนาลงเล่นเถียง หลบภัย หนีโควิดมาหาอยู่ย่างปูย่างปลาเลยพี่น้อง ถ่ายคนเดียวอยู่บ้าอยู่คนเดียวนี่แหละ บรรยากาศ ไก่ละทานกำลังนี่ โอ้ย จั่งใดมาน้อมื้อนี้ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วไปย่างเบิ่งบรรยากาศเบิ่งพี่น้อง บ่ถ่านแห้งถ่านอ่อนๆ ถ่านแห้งในสมัยพี่น้อง เอาซ้ำนี่ละไว้ก่อนเดี๋ยว บ่มันเหลืองงามๆได้ใส่พี่น้องเบิ่งอีกเที่ยหนึ่ง โอ้ย บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ ใกล้แล้วใกล้แล้ว มันฮ้อนก็โทษเด้อพี่น้องเอ้ย ถอดเสียมัน แล่นหน้าแล่นหลังหมดเลย คิด เมื่อยๆ <laughs> บรรยากาศ โซฟาเถียงหน้าห้องหมดเลย
สุกง่ายบ่วะ
ตำบักหุ่ง
อัดอยู่บ่นี่คือใดนี่
อัดอยู่เดี๋ยว มานั่งเด็ดเนี่ยมามามา นั่งเด็ดตาเลย
เออ จะสุกง่ายบ่กะชาย
โอ้ หากินของป่าแล้ว เปลี่ยนบรรยากาศ หนีหนีจาก ความวุ่นวายมาหา
หนีจากเมืองเขาเปล่า
เออ โซฟา ที่เถียงหน้ากัน กำลังสิเหลืองเลย กินกับหยังดีว่าส้มส้มตำเลยสั่งแล้ว อย่าง
เอาคือออกไป
สั่งส้มตำแล้วฮะ
คือออกไปเนี่ย
ที่สั่งอยู่นี่แหละ
ฮะ
สั่งนี่แหละอยู่ได้ ปลาเผาทอดอะไรนี่ส้มตำ มีสูตรด้วยนี่ใช้สูตรสิบหกสิบหก <laughs> ใบมะกรูด อย่างใบหนึ่งนี่ต่อตัวหนึ่ง หั่น ข่าใส่เปียงหนึ่ง ตะไคร้พร้อม หอม <laughs>
ใส่ลงเลย
นะ ใส่ เป็นรสชาติมันจะรสมันสิออกมาแบบใด
เป็นน้ำคือตะไคร้
ไอ้เป็นหัวแล้วเฮ็ดหาไปซั่นแล้วเนาะ อืมใกล้แล้วใกล้แล้วมันก็น่ะมันเป็นจั่งใด เป็นตาคือว่าโอ้ คืออยู่ตัวนี้คืออยู่ตัวนี้ เข้าท่าแล้วเข้าท่าแล้ว คือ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  แป๊บ